ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ CEO ของบริษัทเบญจนรงค์นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของสูตรสุกี้กระทะร้อนนะครับแซ่บดาดปากนะครับ วันนี้จะไปทำอะไรที่ไหนกันครับ คุณติ่งครับ
อ๋อวันนี้นะครับวันนี้ก็มีแผนว่าเราไปดู ร้านที่อุบลราชธานีอยู่หน้ามอนะฮะก็ไปสปอนเซอร์ร้านสักหน่อยไปติดตามไปแอบดูวิธีการทำวิธีการขายนะฮะเผื่อมีส่วนที่เราจะได้ไปช่วยเหลือไปให้คำแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ทีมงานใช่ไหมครับผม
ครับผม
ครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพี่โต้งครับ
วันนี้พี่โต้งจะไปทำอะไรกับแบรนด์แซ่บดาดปากครับ
น่าจะเป็นผู้ช่วยผู้ดูเฉยๆครับดูเฉยๆครับผมไม่มี
สวัสดีครับ ชื่อตั๊กมอนะครับ วันนี้เป็น พลขับครับ หน้าที่ก็คือเป็นคนขับรถของบริษัทเบญจนรงค์ครับ ของแซบสุกี้ดาดปากครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ตอนนี้นะครับเดินทางก็ ถึงที่ร้อยเอ็ดนะฮะเส้นบายพาสร้อยเอ็ดนะฮะปั๊มปตทโฆษณาให้อเมซอนสักนิดนึงทานกาแฟกันแล้วก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงคงจะถึง อุบลราชธานีนะครับประมาณ100 กว่าโล แวะพักผ่อนก่อน
เส้นต่อไปครับ เราก็จะเป็นเราจะไปเสลภูมิครับเสลภูมิอีกประมาณสัก60 โลเงี้ยเส้นทางก็จะ เป็น4เลนละนะครับตอนปกติแต่ก่อนเนี่ยเป็น2เลนเป็นสวนกันอันตรายนิดนึงฮะตอนนี้ก็จะสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ความเร็วก็ไม่มากครับก็ประมาณ100 120ครับ <laughs> เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในบริษัทครับขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ
อ๋อครับผมก็โอเคนะฮะร้านก็ใช้ได้เลยเหมือนเดิม บรรยากาศดีเด็กๆก็เยอะคนเยอะอยู่นะ
ส่วนตัวก็รู้สึกว่าโอเคนะคะอร่อยค่ะแต่ว่าชอบน้ำจิ้มค่ะก็คือสูตรเด็ดก็คือน้ำจิ้มเลยเพราะว่ามาทานทีไรคือใส่น้ำจิ้มเยอะมากบางครั้งมากินกับเพื่อนก็ เกือบหมดขวดนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มอร่อยมากค่ะต้องมาลองค่ะ
น่าจะเป็นสุกี้เส้นมาม่าค่ะ
เป็นมาม่านะครับ ที่แซ่บดาดปากไหมครับ
ก็สำหรับปายน่าจะชอบ ภาชนะของเขาที่เสิร์ฟมาเป็นกระทะนะครับเพราะว่าถ้าในมอบนก็น่าจะเป็นร้านนี้ร้านแรกครับที่เป็นแบบนี้
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบต้มยำค่ะน้ำต้มยำอร่อย
ต้มยำอร่อยนะครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ อร่อยค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบน้ำจิ้มค่ะ
ชอบน้ำจิ้มนะครับเมนูอะไรที่สั่งบ่อยที่สุด
สุกี้มาม่าค่ะ
สุกี้มาม่าต้มยำไหมครับ
ธรรมดา
อยากให้เพื่อนๆลองมาชิมดูนะคะ ที่นี่ก็จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็มีกุ้งที่นุ่มอาหารก็สุกี้ก็อร่อยค่ะบรรยากาศทางร้านก็เย็นสบาย ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเมย์นะคะ เป็นผู้จัดการร้านแซ่บดาดปากหน้ามออุบลค่ะ ค่ะ เวลาเปิดร้านของเรานะคะ 10:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนักศึกษาท่านใดสนใจงานพาร์ทไทม์นะคะ เข้ามาหาพี่ได้นะคะ ร้านอยู่ติดกับยงสงวนเซฟแลนด์นะคะ